เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย อยากเป็นนักล่าอสูรต้องทำไงครับพี่ มันก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ ทำ quest สี่รออะไร แล้วมา run สอบรับ quest เวลสามสิบ แล้วทำให้เสร็จก็ได้เป็นนักล่าอสูรแล้ว จะสนใจเรียนปานอะไรก็เข้ามาดูที่ช่อง morock ได้เลย อืมทำอะไรกันอยู่หรอ เฮ้ย เชี่ย อสูรใจเย็น นี่อุตส่าห์จะมาเสนอให้เป็นอสูรด้วยกันเลยนะเนี่ย ไม่ป่วยเจ็บตาย แถมไม่ต้องเสียประกันด้วยนะ อ่า อย่างแรกเลยต้องไปฟาร์มถึงเวลสามสิบสองก่อน เพราะไม่งั้นได้ตายก่อนเป็นอสูรแน่นอน แล้วไว้เจอกันที่นี่ตอนกลางคืน ท่านมุสันจะมานั่งพิงอยู่ต้นไม้น่ะ แล้วก็จะเป็นอสูรเรียบร้อย ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ แต่เลือดอสูรน่ะมันสุ่มนะ แต่ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลือดอสูรนั้นดูได้ที่ช่อง morock เลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MoRockZR อยู่ game Roblox มันเป็นชื่อว่า Demon Slayer RPG 2 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการ อ่า เขาเรียกว่าไงเดียลงทะเบียนแล้วกัน วิธีทำ rank up ครับ เลื่อนยศอะ แต่มันเป็นเบื้องเบื้องต้นนะทุกคน แล้วก็มาดูกันเลยนะ แล้วก็เข้ามาที่ map ใช่ไหม map ตัว map มันมันก็จะมี Discord ให้นะครับ เราก็กดเข้า Discord ไปเลย พอทีนี้เราเข้า Discord เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทุกคนมาตรงคำว่าฟังก์ชันนะครับ นี่เลยตรงนี้ฟังก์ชันเลยนะครับ มันก็จะมีสอง Discord นะครับ อัน Discord แรกก็จะเป็น Discord ของนักล่าอสูร Discord ที่สองก็จะเป็นของ Demon นะครับ ซึ่งจริงๆผมทำคลิปไปแล้วนะครับ เป็นการสอนของอ่า Demon แต่ว่า ทีนี้มันไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ช่างมันดีกว่า คือมันทำไม่ได้นะครับ ไม่รู้ Demon เขาใช้วิธีไหนในการเลื่อนยศกันแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนไปแล้ว หรือไม่มีแล้วก็ไม่รู้ ไม่มีใครแจ้งอะไรเลยในเกี่ยวกับ Discord ใน Demon นะครับ ให้เราเสร็จแล้วเราก็เข้าร่วมกับอันนี้นะครับ เราก็เข้าดิสของนักล่าอสูรหมดเลยนะครับ เข้าร่วม <coughs> นี่พวกเราเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคน มันเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ อ่า มันเป็นบล็อกลิงก์อ่ะ บล็อกลิงก์ก็เป็นเขาเรียกไงบอทชนิดหนึ่งใน Discord นะครับ มันเป็นของ Roblox วิธีการเช็คแล้วก็เช็คเนี่ย ก๊อปตามเข้าไป เออสำหรับคนที่ยังไม่ยืนยันตัวตนนะ แบบยังไม่มีไอไอบล็อกลิงก์อ่ะ ให้เข้าในเว็บนี้นะ พิมพ์คำสั่งนี้แหละ แต่มันจะบอกว่าเออคุณยังไม่มีอ่ะ ต้องเข้าลิงก์นี้ก่อนนะ เข้าตามไปนะครับ เออหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ให้เราเลือกที่ดิสที่เราจะไอ้นั่นนะครับ ก็คือเป็นดิสของนักล่าอสูรเนาะ แล้วเราก็ เลือกชื่อนะครับ จริงๆตอนเปิดมายังไม่เป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นแบบนี้ก่อน เราก็ใส่ชื่อไปนะครับ อ่าพอมาถึงหน้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดเช็คนะครับ มันมันก็จะบอกว่าเออคุณยังไม่นี่เลยนะ มันระบบยังไม่เชื่อมกันอ่ะ เอาง่ายๆประมาณนี้ เราก็ไปกดตรงนี้เลย แล้วมันก็ game มันก็จะให้เราเข้ามาในนี้นะครับ แล้วกด play เข้าไป แล้วกดไป yes นะครับ เราก็ตอบใช่ไหม ขอบคุณ แล้วก็จะเด้งออกให้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมเรียบร้อยครับ กับบล็อกลิงก์นะครับ ไม่ใช่ไวรัส ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่แฮกแน่นอนนะครับ ทีนี้มันก็จะอยู่ในระบบแล้วนะ แล้วก็เช็ค เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว มันก็จะระบบก็แจ้งเตือนมาตรงนี้นะว่าเออ ว่าเรียบร้อยแล้วนะ อัปโหลด เซิร์ฟเวอร์ใน Demon Slayer Corp นะครับ ก็คือหน้าล่าสุดนั่นแหละของเรา นี้เราก็ลองเช็คใหม่ ด้วยตัวนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นคนฝั่งนักล่าสุดนะครับ ทำแล้วก็จะขึ้นแบบนี้แหละ พอเสร็จแล้วมันก็จะมี ต้องเรียกว่าตรงไหนสักที่ ตรงไหนสักที่นี่แหละ มันจะมีให้เราติ๊ก คือมันจะมีตรงเนี้ยขึ้นมา พอทำเสร็จแล้วอะ แต่พอทำเสร็จแล้วตรงนี้จะหายไป ไอ้ยืนยันตัวตนน่ะ ไอ้เมื่อกี้มันไม่หายไปนะ พูดไม่ถูกอ่ะ ตรงเนี้ยต้องต้องไปดูกันเองนะ เสร็จแล้วมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาทุกคน มิซึรุโตะอีเวนต์นะ มันคอยแจ้งเตือนเราตลอดนะครับ ส่วนมากอีเวนต์มันจะเริ่มอยู่ประมาณตีหนึ่งอ่ะ ประมาณตีหนึ่ง ไม่ตีหนึ่งก็ห้าทุ่มของเอเชียนะ เขาก็จะมาบอกไอ้นี้นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ก็คือเขาจะบอกให้ทุกคนรู้นะว่าไม่ support กับโทรศัพท์นะครับ ก็คือโทรศัพท์ไม่มีไม่สามารถมีส่วนร่วมในการลง rank ได้นะครับ เลื่อนยศนั่นเอง มันแข่งไม่ได้ด้วยความที่มันเสียเปรียบเกินไปนะครับ เพราะว่าเขาคงขี้เกียจแยกอ่าโทรศัพท์กับคอมอะไรเงี้ย มันน่าจะวุ่นวายกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ อืม มันก็จะมีลิงก์ map แล้วก็บอกว่าโปรดทำตามกฎด้วยนะครับ อันนี้ตอนเช้าเขาก็ลบไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีต้องรอตอนกลางคืน ประมาณตีหนึ่ง พอสมมุติว่าเราชนะนะครับ เราลงลงแข่งชนะแล้วก็ ก็ไปบอกเขานะครับ ต้องแคปรูปเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะ คือต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นจริงๆเขาบอกว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณ rank up นะ เอ่อ ให้คุณไปบอกชื่อ ไปเช็คอะในบอทคอมเมนต์ เนี่ยให้ไปเช็คอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยให้พิมพ์อันนี้ไป get row เนี่ยพิมพ์ get row ไป มันก็จะขึ้นเฮ้ยคนนี้อยู่ต้องฮิโนโตะเลยวะ ก็โหดเกิน ก็อันนี้คือเช็ค rank นะมันก็ระบบก็จะบอกว่าลบอันนี้ออกไป แล้วก็ add rank นี้ขึ้นมา ผมสอนได้เบื้องต้นแค่นี้จริงทุกคนผมทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ผมคิดว่ามัน สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ แล้วแบบผมสงสัยว่าเออ ทำไม ไม่ add เข้าไปใน game เลยแล้วใน game มี rank rank แค่เก็บแต้มเนี่ยนะเก็บไปทำไม เพื่ออะไร ก็ไม่รู้ ตอนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
さよだてててって何度も言わせるなんて言うたいの。ずっと立ち向かってよ。勇気をくれてるよ。